อย่าลืมกินข้าวด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาพิมพ์อย่างนี้หมายความว่าไงวะ พี่พี่แบบนี้เขาชอบผมปะ
อย่าลืมกินข้าวด้วยนะ
พี่แหวน
เฮ้ยทำงานอยู่เดี๋ยวค่อยคุย
อย่าลืมกินข้าวด้วยนะ
ใครก็ได้ ช่วยบอกที
แน่นอกหาคนเมาเรื่องความรักด้วยไม่ได้
คุยกับผมหน่อย
งั้นไปห้องนี้เลย
ช่วยด้วยเขาคิดยังไงกับผม
แบบนี้แหละชอบเธอแน่นอน
ห้องปรึกษาปัญหาความรักใน ไลน์ Open Chat ไม่ต้องเปิดเผยตัวตนไม่ต้องเขินอยู่ใน ไลน์นั่นแหละ โล่งเลย
เฮ้ยทำไงอะ
แน่นอกอีกคนแล้ว
ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะเพื่อนแน่นอกไม่มีคนเมาเรื่องซีรีส์ด้วย
แล้วเราเราดูซีรีส์ อี พี ที่แล้วอ่ะเบื่อมากเลยอ่ะที่จอห์นสโนว์ตามจีบแม่มังกรอยู่นั่นแหละ
นั่นมัน Game of Thrones อยากเมาซีรีส์เกาหลี
พี่ก็ดูนะเรื่องของสาวย้อนเวลาผ่านกระจกไปพบรักแท้
ไม่เอาทวิภพ
เรื่องชายหน้าดำกับความยุติธรรมจะลงทันแกเอง
ไม่เอาปะวุ้นจิน
เราดูซีรีส์เกาหลีเกี่ยวกับซอมบี้
คิงดอมเหรอ
ใช่ใช่ใช่กงยูเล่นดีมาก
กงยูมาไง
เฮนูรัตมันคือหนังไม่ใช่ซีรีส์ อยากเมาซีรีส์เกาหลี
ไลน์ Open Chat พบเพื่อนใหม่คอเดียวกันแชทได้เลยอยู่ในแอป ไลน์ ไม่ต้องโหลดเพิ่มด้วย ง่าย ฟินเลย
มีใครรู้บ้างต้นผู้ด่างใบเหลืองต้องทำยังไง
ผิดห้อง
เชิญที่ห้องต้นไม้เลยครับ
ไลน์ Open Chat เมาได้ทุกเรื่องถามได้ทุกประเด็นไม่ว่าจะเป็นห้องติว แกดแพด
มีห้องเกมเมอร์
มี
ห้องต้นไม้
มี
ห้องหมูปิ้งอะมีไหม
เอาแล้วไง มันจะไปมีได้ยังไง
มี
เฮ้ยยังจะมีก็คุยกันเรื่องอะไรวะแต่ช่างเหอะ ไลน์ Open Chat มีห้องอื่นให้เลือกแชทได้อีกเพียบเลยเรื่องเมาส์ก็มาสาระก็มีแชทได้เลยที่แอป ไลน์
กาแฟที่ไม่ใส่นม ยังไม่ขมเท่าคนที่ไม่ใส่ใจ
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยไปห้องปัญหาหัวใจ